มาต่อกันในตอนที่ 2 ครับ อันที่จริงแล้วเรื่องของ มาตรการในการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมันก็จะไม่ได้เขียนอยู่ในกฎหมาย PDPA อย่างเดียวเลยนะฮะยังไปเขียนอยู่ในประกาศของกระทรวง DE ฉบับหนึ่งเป็นประกาศของกระทรวง DE เรื่องมาตรฐานการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลนะครับเขียนออกมา2ฉบับแล้วครับฉบับแรกเนี่ยประกาศเนี่ยเขียนออกมาปี 2513 นะครับก็มีผล จนกระทั่งถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2514 แต่เนื่องจากตัวกฎหมาย PDPA เนี่ยก็เลื่อนออกไปเป็น 2515 นะครับก็มีการ ต่ออายุประกาศเนี่ยเรียกเงี้ยก็แล้วกันนะครับยาวไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2515 ซึ่งก็คาดหมายว่าวันที่ 1 มิถุนายน 2565 เนี่ยทางกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือกฎหมาย PDPA ก็จะบังคับใช้เต็มรูปแบบกันเลยนะครับ ตัวของประกาศกระทรวง DE เนี่ย มีเนื้อหาที่บอกสำคัญมากนะครับพูดถึงเรื่องของ การรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคล โดยเนื้อหาของประกาศเนี่ยก็จะบอกหลักๆว่ามันจะมีแนวทางสำคัญอย่างไรในการที่จะ รักษา ความมั่นคงปลอดภัยพูดง่ายๆก็คือการจัดการเกี่ยวกับความมั่นคงของข้อมูลส่วนบุคคลนั่นแหละนะครับเช่น การกำหนดมาตรฐานการกำหนดมาตรการใดๆก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องเพราะหากเราไม่สามารถที่จะไปจัดการมัน พูดกันย่อๆว่า Data Security เนี่ยนะหรือความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยถ้าไม่จัดการมันให้ดีเนี่ยมันก็จะมีปัญหาหมายถึงมีโอกาสที่ข้อมูลจะรั่วไหลนะครับข้อมูลรั่วไหลมันมีอยู่2ลักษณะเนาะ ถ้าแบบคุยกันแบบภาษาบ้านๆเลยเนาะคือแบบแรกเนี่ยคือมีใครสักคนหนึ่งแฮ็กเข้ามาในระบบ เป็นผู้ไม่ประสงค์ดีนั่นแหละคือแฮ็กเข้ามาในระบบนะครับกับอีกแบบหนึ่งที่เรียกว่าข้อมูลรั่วไหลอันนี้มองในมุมของบรรดานัก IT ทั้งหลายนะฮะมันก็คือ ข้อมูลมันอยู่ในมือของคนที่ไม่มีอำนาจ หรือไม่เกี่ยวข้องที่จะอยู่อะ ยกตัวอย่างเช่นข้อมูล ของลูกค้าไม่อยู่ในมือของแม่บ้านเงี้ย ต่อให้แม่บ้านเราจ้างมาทำงานให้กับองค์กรเลยมันมีความจำเป็นไหมอะยกเว้น จะรู้แค่ว่าชื่อนามสกุลของลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะให้ไปเสิร์ฟอะไรนะครับในตอนที่เราจะต้องไป take care หรือให้บริการลูกค้าที่มาติดต่ออย่างเงี้ยมันก็แล้วไปไงแต่ถ้าข้อมูลมันไปอยู่ แบบ ไม่มีโครงการหรือภารกิจอะไรที่เกี่ยวข้องที่จะต้องไปทำเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการรั่วไหลเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยดังนั้นเนี่ยองค์กรก็จะต้อง จัดทำสิ่งที่เรียกว่ามาตรฐานแหละไอ้ที่ว่ายากเนี่ยไอ้คือมาตรฐานเนี่ยมันก็ยังไม่ชัวร์ว่าตกลงเนี่ย แค่ไหนจึงจะเรียกว่ามาตรฐานลองสังเกตดูนะครับผมจะชอบถามบ่อยครั้งเวลาที่ไปเป็นวิทยากรฝึกอบรมนะ พอพูดถึงมาตรฐานเนี่ย ในการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลน่ะท่านหมายถึงขั้นต่ำหรือขั้นสูง เวลาที่ท่านทำอ่ะ โดยทั่วๆไปพอพูดถึงมาตรฐานเราจะหมายถึงขั้นต่ำถูกต้องไหมฮะแต่คำถามคือท่านทำขั้นต่ำมันจะการันตีความ security ของข้อมูลส่วนบุคคลที่มันอยู่ในความครอบครองอยู่ในการจัดเก็บดูแลของท่านน่ะได้จริงหรือไม่เนี่ยนี่เป็นโจทย์ที่น่าคิดมากเลยนะฮะ ดังนั้นเวลาเราพูดถึงมาตรฐานของการรักษาความมั่นคงปลอดภัยเนี่ยเราคงจะต้องศึกษาให้ดีว่า ไอ้ขั้นที่มันจะ ปลอดภัยจากการที่ใครสักคนหนึ่งจะมาแฮก หรือใครสักคนหนึ่งที่ไม่มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะเข้าถึงได้เนี่ยมันเป็นอะไรอย่างไรกันบ้างนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องเรียนรู้นะครับเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของมาตรฐานหรือเวลาเราพูดถึงเรื่องของ Data Security กันแล้วกันนะ ก็คือหลักการสำคัญในเรื่องของการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคล หลักการสำคัญเนี่ยเราเรียกมันย่อๆนะเป็นตัวย่อว่า CIA C เนี่ยย่อมาจากคำว่า confidentiality หมายถึงการรักษามันไว้เป็นความลับ นะครับส่วน I เนี่ยมันย่อมาจากคำว่า integrity นะครับบาง องค์กรบางท่านเนี่ยก็จะแปลว่าการคงสภาพของข้อมูลไว้ นะครับแต่บางท่านก็จะบอกมันว่า คือการคงความถูกต้องครบถ้วนของข้อมูลน่ะนั่นคือ integrity ส่วน A เนี่ยมันย่อมาจากคำว่า availability เนี่ยหมายความว่าการให้ข้อมูลอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานเมื่อเราต้องการใช้งานเสมอนะครับ ทั้งนี้ เราทำ CIA ของข้อมูลส่วนบุคคลเพื่ออะไรฮะ เพื่อที่จะป้องกันการสูญหายป้องกันการเข้าถึงนะครับทำให้มีการใช้การเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขหรือแม้แต่เปิดเผยโดยที่ถูกต้องแปลว่าป้องกันไม่ให้มันมีการเข้าถึงการใช้การเปิดเผยโดยไม่ชอบพูดง่ายๆนะครับ ส่วนที่สำคัญมากเนี่ย แม้ว่าตัวกฎหมายจะเลื่อนบังคับใช้ในหลายๆเรื่องออกไป แต่ย้ำเลยนะครับว่าสิ่งที่องค์กรจะต้องทำอยู่คือเรื่องของการจัดทำมาตรฐานในเรื่องของ Data Security ให้ครบถ้วนตามหลัก CIA อย่างที่ว่าเนี่ยเพราะมันเป็นรากฐานสำคัญเนาะในการที่เราจะไป ดูแลรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลเนี่ย ท่านจำได้ไหมครับว่าในบางมาตราของกฎหมาย PDPA เนี่ยยังบอกเลยแม้กระทั่งว่า ถ้าสมมติว่าประเทศปลายทางที่เราจะส่งข้อมูลไปเนี่ยเขายังไม่มีมาตรฐานในการรักษาความมั่นคงปลอดภัยที่มันเพียงพอคือเราเองเนี่ย เราก็ พอจะรู้แหละว่าสมมติเราส่งไปต่างประเทศประเทศนึงอย่างเงี้ยเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนามากๆเลยเนี่ยเขาก็อาจจะไม่มีมาตรฐานเรื่องการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเทียบเท่ากับเรา แต่ถ้ามันเป็นความยินยอมของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลมันเป็นการผูกพันตามสัญญาหรือแม้แต่การปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยมันก็ส่งได้แต่อีกเรื่องนึงนะ ส่งได้เหมือนกันถ้าเรามีมาตรฐานในการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลที่เพียงพอ มันก็เลยน่าคิดว่าไอ้มาตรฐานการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลเนี่ย ในฝั่งเราเนี่ย มันอาจจะโอเคมันอาจจะดีอาจจะ firm อยู่แต่เราจะต้อง cover หรือเราจะต้องไปมองถึงปลายทางนั้นด้วยหรือไม่นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องมาว่ากันอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันนะครับแต่ส่วนที่สำคัญที่อยากจะคุยให้ฟังไว้ในเทปนี้ ก็คือไอ้ตัวประกาศกระทรวง DE เนี่ยได้กำหนดให้องค์กรในฐานะที่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยจะต้องจัดให้มีมาตรการ รักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งควรครอบคลุมถึง มาตรการป้องกันด้านการบริหารจัดการ ที่เรียกว่า administrative safeguard มาตรการป้องกันด้านเทคนิค หรือ technical safeguard แล้วก็มาตรการป้องกันด้านกายภาพ ที่เรียกว่า physical safeguard ในเรื่องของการเข้าถึงหรือการควบคุมการใช้งานข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ สังเกตดูนะครับว่า เวลาพูดถึงเรื่องกระดาษ เรื่องการเขียนมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัย มันเป็นเพียงแค่มาตรการด้านเดียวเท่านั้นคือ administrative safeguard แต่มันยังมีอีก 2 เรื่องที่จะต้องทำ ให้มันเข้ากับหลัก CIA อย่างที่ว่าเนี่ยก็คือมาตรการป้องกันทางเทคนิค อันนี้ก็มีซอฟต์แวร์นะครับ อันนี้อาจจะมีโปรแกรมในการ detect มีโปรแกรมในการช่วยสนับสนุนเรา แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ จะละเลยไม่ได้เช่นเดียวกันเลยก็คือเรื่อง physical safeguard หรือมาตรการป้องกัน การเข้าถึงนะครับ การเปิดเผยข้อมูลเนี่ยในเชิงกายภาพ เช่น เก็บเอกสารไว้ในตู้ที่ล็อกกุญแจ และกำหนดสิทธิในการเข้าถึง หรือผู้ที่ถือกุญแจให้ชัดเจนอย่างเงี้ย มันต้องครอบคลุมในเรื่องต่างๆ เหล่านี้เช่นเดียวกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ก็ ต้องดูรายละเอียดสักนิดหนึ่งเนาะ เพราะว่า กระทรวง DE ก็ไม่ได้กำหนด หรือให้นิยามความหมายของคำหลาย ๆคำไว้ชัดเจน นะครับ มันก็เลยจำเป็นจะต้องไปดูแนวปฏิบัตินะครับขององค์กรอื่น ๆ ที่เขาทำในเรื่องของ CIA ยกตัวอย่างเช่น ไอ้คำว่ามาตรการป้องกันด้านการบริหารจัดการเนี่ยก็ไม่ได้บอกไว้ชัด ๆ ว่ามันจะต้องเป็นอะไรอย่างไรบ้างนะครับ เราก็เลยจะต้องไปทำความเข้าใจกันสักนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเอาไว้ในตอนหน้าเดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่องนี้ให้ฟังนะครับ แล้วก็จะบอกด้วยว่าเวลาที่เราทำเนี่ยเราคงจะต้องทำออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เพื่อไม่ให้เนื้อหาของวิดีโอนี้มันยาวมากเกินไป เอาไว้ต่อกันในตอนย่อยตอนหน้าครับ